สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาเปิดบ้านที่หมู่บ้านพร้อมพันธ์ป่าคลอกกันค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านโซนนี้นะคะ ในราคา 3 ล้านต้นๆ หลังนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมเนื้อที่ 40 ตารางวา ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แต่จะบอกว่าพื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน และมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ทางหน้าบ้านนะคะ จะมีในส่วนของประตูโรงจอดรถ แล้วก็ประตูสำหรับเดินเข้าแยกโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับพื้นที่โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถยนต์ได้1คันค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จะมีการปลูกต้นไม้สวยๆแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หันมาทางด้านนี้นิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่โล่งๆซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถจัดวางปลูกหญ้าเทียมได้ด้วยค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เลยค่ะ สามารถจัดวางเป็นโซนนั่งเล่นได้นะคะ ด้านบนนะคะจัดแต่งหลังคามาให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมบรรยากาศในตัวบ้านกันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเข้ามาในตัวบ้านนะคะ อย่างที่แอดมินบอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ สามารถจัดวางเป็นโซนพื้นที่ห้องนั่งเล่นได้ค่ะและทางด้านข้างนะคะ ยังมีหน้าต่างที่เปิดรับลมและเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านค่ะทุกคน สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้องนอนเล็กของบ้านค่ะ พื้นที่ขนาดค่อนข้างกระทัดรัดเลยค่ะ ด้านหน้านะคะมีในส่วนของหน้าต่างให้ด้วยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าอากาศถ่ายเทดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างให้รอบบ้านเลยค่ะ โซนถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ในส่วนของห้องน้ำห้องนี้นะคะ พื้นที่ก็กว้างมากๆเลยค่ะ จะเป็นแนวยาวอย่างนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์นะคะให้มาแบบครบครัน แล้วก็เป็นสุขภัณฑ์อย่างดีด้วยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ในส่วนของโซนอาบน้ำพื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของกระจกที่แยกโซนแห้งโซนเปียกให้ได้ค่ะ โซนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นห้องนอน master bedroom ของบ้านหลังนี้กันค่ะ ในส่วนของห้องนอน master bedroom นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะทุกคน เข้ามาในตัวห้องนะคะ จะบอกว่าพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆจริงๆเลยค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะจุใจแน่นอนค่ะ ด้านนี้นะคะจะมีในส่วนของหน้าต่างที่เปิดไปยังโซนพื้นที่หลังบ้านค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะสามารถจัดวางเป็นโซนพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ และในห้องนี้นะคะยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะแอดมินจะบอกว่ามีพื้นที่เนี่ยกว้างสุดๆเลยค่ะทุกคนนี่เลย ยังมีในส่วนของกระจกแยกโซนแห้งโซนเปียกให้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะจะพาไปชมในส่วนพื้นที่หลังบ้านกันบ้างค่ะ ซึ่งโซนหลังบ้านเนี่ยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆสามารถจัดวางอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ เข้ามาในโซนหลังบ้านนะคะ ทุกคนจะเป็นพื้นที่ยาวๆเลยค่ะ ทางด้านขวามือของแอดมินนะคะ สามารถจัดวางเป็นพื้นที่โซนซักล้างได้ หรือใครจะจัดวางเป็นพื้นที่โซนเก็บของก็ยังได้ด้วยค่ะสำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่โซนครัวค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะก็มีพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ ก็ออกแบบตกแต่งมาได้สวยงามค่ะ มาพร้อมซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะคะฮูดดูดควันและเตาแก๊สแบบฝังค่ะยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศของบ้านหลังนี้ ถ้าถูกใจนะคะ บ้านหลังนี้ก็ราคา 3,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ และในคลิปหน้าแอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนหรือว่าคอนโดห้องไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ